ชอบเวลาไหน
ชอบเวลาคุณครูเล่านิทานครับ
นิทานเรื่องอะไรไหนเล่าให้ลุงฟังดูสิ
นิทานเรื่องชาวนากับงูเห่า เช้าวันหนึ่งมีงูเห่าตัวหนึ่งออกไปทำนาตั้งแต่เช้า งูเห่าตัวนั้นไปเจอชาวนานอนป่วยอยู่ที่กันนะ ชาวนานั้นถูกงูเห่าช่วยเหลือไว้จนปลอดภัย แต่ชาวนาทรยศกับงูเห่าแล้ว
เดี๋ยว กูอายุได้แล้วโรงเรียนนาวีมึง กันซ่อนเจ้านาเขาบูเฮาแล้วพอแล้ว อ๋อนิทานเรื่องอื่น เล่าไหม
นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า
กูเคยได้ยินแล้วนิทานเรื่องนี้ จำได้แล้วที่ว่ากระต่ายวิ่งแข่งกับเต่า ถึงที่นี้กระต่ายยันก้าวทูเส้นชัยก่อนเต่า กูจำได้
หลังจากนั้นกระต่ายก็ถึงเส้นชัยหลังเต่า
อ๋อ แต่เต่าไปแหวอยู่ไหน
เต่าแหวกี้อยู่ที่ดักแร้มึงอะแน่เปรต มิ่นขี้เต่าอีตายห้องแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าซื้อลูกกลิ้งตาเดี๋ยวมั่งได้เย็ดแม่
ตาย อืดกว่าป้าเด็กนี้ กว่าป้าอืดจริงกว่าป้า ครูจะสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เธอตั้งใจเรียนนะ วิชาคณิตศาสตร์ ครูจะถามเธอว่าผลของการบวกคืออะไร
ผลของการบวกคือเลขที่เพิ่มขึ้นครับ
ลบคืออะไร
ลบคือเลขที่ลดลงครับ
คูณคืออะไร
คูณคือได้น้อยกว่าซื้อตัวตรงครับ
ครูโรงเรียนนาวีนาใกล้เบอร์แล้วกว่า เห็นเด็กครู ครูจะถามเธอว่าที่บ้านเลี้ยงหมาไหมลูก
เลี้ยงครับ ที่บ้านเลี้ยงหมา2 ตัวชื่อไอ้แก้วกับไอ้ทองครับ
แม่ม ปากกูไปตั้งชื่อมาได้แล้ว ครองกูมันเลี้ยงหมา2 ตัวถ้า3 ตัวติดกูไปทวงกันเดียว ครองมันเลี้ยงหมา2 ตัว
ตอนนี้หมาจะเกิดลูกแล้วครับถ้ามีลูกจะตั้งชื่อว่าไอ้โตครับ
แม่มึง ได้รวมกันมาลูกครัวเดียวกันแหละ ครูจะถามเธอเป็นคณิตศาสตร์สมมติว่าหมา2 ตัวมีลูกพร้อมกัน คลอกหนึ่งคลอดออกมา5 ตัวอีกคลอกหนึ่งคลอดออกมา8 ตัวรวมกันเป็นหมากี่ตัว
รวมไม่ได้ครับ
ทำไม
หมามันควัดกันครับ หมาไม่รวมมาจน
เออจริง
ตามมั่ง
ตามมา
เดือนอะไรเอ่ยมี28 วัน
กุมภาพันธ์
ผิด
แล้วเดือนอะไรมี28 วัน
มีทุกเดือน
อ๋อ ไม่มีทุกเดือนเพื่อ
เดี๋ยวมาไม่28เดี๋ยวปลือกรอบจำที่ปอ ลาบกู
แต่เด็กนี่แล้ว
ตามเลย ไอ้ไรเอ้ยเป็นเหลี่ยม ลีดไอ้เหลี่ยมพัดกับหมูกินร้อย
เป็นเหลี่ยมลีดในเหลี่ยมพัดกับหมูกินร้อย ลูกบวบ
ปิด
หลอกกอ
ปิด
ไอ้ไรจะเลยไอ้ไรเป็นเหลี่ยมลีดไอ้เหลี่ยมพัดกับหมูกินร้อยไอ้ไร
ลงมากวาง
โลกมาเครื่องไรพัดกับหมูกินร้อย
เอาเราว่าร้อยจนไม่ร้อยก็อยากกินมาแล้ว ลาบกู
อ๋อ จอเนี่ยเด็กเรียนนี่จอเนี่ย ตอนเดียวมันตั้มละมันก็ได้มันตั้มว่าทางอะไรเอ้ยแกงส้มกินร้อย กูจะตอบว่าทางออดิบมันว่าพิษทางเปล่า